อำเภอบ้านหลวง เป็นอำเภอที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นแอ่งกระทะ และวิถีคนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยว นำไปสู่การใช้สารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพโดยรวมของคนในชุมชน อีกทั้งในช่วงที่ผ่านมา เกิดวิกฤตการณ์หน่อไม้ปี๊บขึ้น ทำให้คนในชุมชนตระหนักได้ว่า อาหารที่รับประทานอยู่ทุกวันนี้ไม่มีความปลอดภัย จึงเกิดโครงการยุวเกษตรบ้านหลวง ร่วมสร้างชุมชนอาหารปลอดภัยขึ้น
กรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกๆคน
โดยผ่านฐานคิดที่ว่า หากเยาวชนในชุมชนได้อาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นระบบกระตุ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างพลังให้แก่ชุมชน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สามารถทำให้ชาวบ้านทุกคนกลับมามีสำนึกในสิ่งที่เรียกว่าภาระร่วมกัน ในการสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหาร เมื่อชาวบ้านมีแนวคิด ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น หน่วยงานภาครัฐและเอกชนหนุนเสริม โอกาสที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต และสุขภาวะของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ย่อมเกิดขึ้นได้ โดยผ่านการเรียนรู้เชิงกิจกรรมในโครงการดังนี้ 1. การสร้างความเข้าใจในตัวโครงการ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ชุมชนเป้าหมาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหา และเป็นการเตรียมความพร้อม ความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงานของโครงการ
ก็มีความรู้สึกดีค่ะที่เกษตรได้จากโครงการยุวเกษตรบ้านหลวงเนี่ยทำให้น้องๆพวกนี้ได้ห่างจากยาเสพติดแล้วก็หา รายได้เอาให้ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
2. การอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ เพื่อให้เกิดทักษะความรู้ในการทำการเกษตร และนำไปปรับใช้ในครอบครัวและชุมชน จำนวน 7 หลักสูตร
ว่าเกษตรก็สอนให้ผมได้รู้ว่า นั่นการเพาะเห็ดนี่ก็ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่สุดละ
3. การจัดกิจกรรมรณรงค์ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวอย่างจริงจังในการให้ความสำคัญ และร่วมผลักดันแนวทางข้อเสนอเชิงนโยบาย สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกทั้งเป็นการเผยแพร่กิจกรรมทั้งหมดตลอด 1 ปีสู่สาธารณชน 4. การสรุปบทเรียนและการจัดการความรู้ เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของแกนนำในระดับต่างๆ เพื่อยกระดับองค์ความรู้ที่ได้จากการทำงาน สร้างพื้นที่เรียนรู้ให้แก่กลุ่มที่สนใจ และเกิดการเชื่อมประสานงานในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ
การปลูกผัก ผมได้นำไปใช้ นำไปทำที่บ้านเพื่อลดรายจ่ายให้พ่อแม่
จากการดำเนินโครงการยุวเกษตรบ้านหลวง ร่วมสร้างชุมชนอาหารปลอดภัยตลอด 1 ปี พบว่า ในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นยุวเกษตร คือ โรงเรียนบ้านวังยาวและโรงเรียนบ้านพีใต้ รวมทั้งสมาชิกศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ตำบลป่าคาหลวงและบ้านพี สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่กันและกันได้ แต่ในขณะเดียวกัน เป้าหมายของโครงการต้องการให้เกิดเวทีแลกเปลี่ยน เพื่อให้เกิดตลาดนัดสีเขียว พืชผักปลอดสารพิษขึ้นในพื้นที่ ด้วยชุดความรู้และความมุ่งมั่นของบุคลากรในโครงการ ส่งผลให้เกิดการบูรณาการหลักสูตรการเรียนการสอนยุวเกษตรในโรง
ดีครับที่อันเนี้ยเอาอ่อนมันยะนี่นะผมว่าดี เพราะว่าอ่อนบ่ได้ไปยะอย่างอื่นบ่ได้ไปเล่นอย่างอื่นมันยะนี่เป็นว่ากิจกรรมที่ว่าทำที่ดีที่สุด ผมก็หันดีด้วยครับ
แม้แนวทางในการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะยังไม่เห็นแนวทางในการหนุนเสริมกิจกรรมของยุวเกษตร แต่ด้วยภารกิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือสำนักงานเกษตรบ้านหลวง จึงยังมีการต่อยอดองค์ความรู้ให้แก่กลุ่มยุวเกษตรในรุ่นต่อไป